รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท photohut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย photohut Group ศูนย์จำหน่ายกล้องและสมาร์ทโฟน
อาจารย์ครับไม่ธรรมดาฮะในงานครั้งนี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับ
ครับ
Photo Hitech ครับ สองพันสิบสี่ อยากจะบอกว่าเป็นการรวบรวมนะฮะแบรนด์กล้องแบบโอ้โหทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่นวัตกรรมของกล้อง
ในประเทศไทย
และที่สำคัญคือครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่กล้องอย่างเดียว
ใช่ไหมครับ
เรามีสมาร์ทโฟนด้วย
อ่า มีสมาร์ทโฟนด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเราเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่รวมทั้งพวกเราด้วยเนี่ยก็คือเวลาไปก็ใช้สมาร์ทโฟนถ่ายด้วยเพราะนั้นเพราะนั้นสมาร์ทโฟนก็จะเป็นเครื่องมือถ่ายภาพอย่างหนึ่ง
ครับ ก็แน่นอน อย่างนั้นอาจารย์ครับก่อนที่ผมจะขึ้นไปบนเวทีเพื่อเป็นพิธีกรในการประกวดนะฮะ
ครับ ฮะ
วันนี้เนี่ยนะครับสาวๆรออยู่เยอะมากเลย
โอ้โหเยอะ
เยอะจริงเยอะมากๆจริงๆแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมขอไปเรียนรู้เรื่องกล้องหน่อยดีกว่าในเรื่องของมือถือเพื่อเอาไว้ว่าถ้าเจอใครแหลมๆ <laughs> ผมจะได้ไปซื้อปุ๊บถ่ายเลย
อ่าดีเป็นความคิดที่ดี
ได้ไหมอาจารย์ อยู่ตรงไหนบ้างอาจารย์ตรงไหน
เดี๋ยวเดินไปทางโน้น
มาที่บูธ Oppo
เริ่มต้นด้วย Oppo ก่อนเลยตัวไหน
Oppo ครับ Oppo รุ่นนี้คือรุ่น อาร์ วัน
ตัวนี้เจ๋งเลยนะเนี่ยอาจารย์
ก็เรียกว่าตอนนี้เป็นรุ่นใหม่สุดของเขาตอนนี้นะครับ
ครับ
มันจะมี step ใหม่กว่านี้แต่ว่ายังไม่มา
ยังไม่มา
พวกที่แบบเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลกำลังจะมา
ห้าสิบล้านพิกเซล
ไป แต่ว่าตอนนี้ไม่มาก็เอา
บ้าจริงเชียว
อาร์ วัน มาดูก่อนนะครับทีนี้
มันยังไงบ้าง
ทีนี้เราก็คงจะเน้นเรื่องของกล้องข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ครับ
สังเกตว่าเรากดโหมดเข้าไปที่กล้องเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็จะมีโหมดที่ ใกล้เคียงกับกล้องถ่ายภาพทั่วไปมากๆนะครับ ไม่ว่าจะมีระบบ white balance นะครับ มีตั้งความละเอียดนะครับ โหมด auto เนี่ยก็ยังมี scene นะครับ ถ่ายภาพกลางคืนทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้ยีโหมดนะกดตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีโหมด เอช ดี อาร์ ด้วยนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ เอชดี อาร์ คือ High Dynamic Range
อ่ะฮะ
ก็คือ เวลาเราถ่ายภาพในที่แบบค่อนข้าง contrast สูงก็คือถ่ายอย่างเช่นถ่ายย้อนแสงเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
ปกติเนี่ยส่วนที่มืดมันจะมืดเลยส่วนสว่างก็สว่าง
ถูกต้อง ใช่ครับอาจารย์
นี้ถ้าเป็นโหมด เอช ดี อาร์ เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่มันถ่ายภาพเพียง
ครับ
สามสี่ รูปแล้วมารวมกัน
อ๋อถ้าเกิดอาการที่เกิดตาตากล้องเนี่ย
ถ่ายย้อนแสงถ่ายอะไร
เขาเรียกว่า burn burn ข้างหลังจะ burn หมดเลยอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบโหหน้ามืดมากเลยถ่ายมาแล้วปุ๊บไม่สวย
อ่าถูกต้อง
อันนี้ง่ายมากกดไปปุ๊บ
ใช้โหมดเอช ดี อาร์ ครับโหมด auto เนี่ยแล้วครับเรากดปุ่มนี้นะครับแล้วก็มา
เอชดีอาร์
เอช ดี อาร์
สบายเลย
ใช่
โหเจ๋งเลย มาถึงอีกหนึ่งที่
ใช่ครับ
กับเป็นบูธของโซนี่
อันนี้ก็จะเป็นก็จะมีหลายยี่ห้อครับ
อ๋ออ๋อ
ตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือ Sony นะครับ Sony เอ่อ
ครับโซนี่
Xperia ซี วัน ซี วันหรือ
ซี วัน
แซด วัน นั่นเองนะครับ
ทำไมอะครับอาจารย์ตัวนี้มันดีตรงไหน
ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปของ Sony
ตอนนี้นะ
แล้วก็อ่าและที่สำคัญคือ Sony มีจุดเด่นคือแบบ
ครับ
มันเป็นสมาร์ทโฟนที่กันน้ำ
อาจารย์อาจารย์จะบอกว่านี่คือมันกันน้ำได้หรือ
ใช่ ซี วัน เนี่ยกันน้ำได้
โอ
นะครั้บ ก็จะเป็นจุดเด่นเขาทีนี้
แล้ว อย่างนี้ไหมครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องกล้องเขานะครับ
เออ
เพราะว่าเราอยู่ในงานกล้องนะเราเปิด on ดูนะครับ
ครับ
กล้องมันเนี่ยนะครับ มันก็จะมีกล้องเนี่ยกดโหมดตรงนี้นะครับ โหมดบริเวณซ้ายมืออ่า
ฮะ ครับโอ้โห
ก็จะเห็นว่ามีเมนูเยอะแยะ ที่อยากจะแนะนำอันหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นจุดเด่นของ Sony ก็คือเอ
ครับ
อาร์ Effect นะ
เออาร์ Effect
เอ อาร์ Effect นะครับ กดลงไปปั๊บนะครับ
ปั๊บ
มันก็จะมีเอฟเฟกต์บางทีก็จะเป็นปาร์ตี้อย่างนี้เป็นไปตาปาร์ตี้ ปาร์ตี้ปั๊บอ่าเราได้ปั๊บนะครับ นิ่งๆฮะนิ่งๆ แล้วก็ถ่ายชั่ว ทำให้มีเอฟเฟกต์ต่างๆเยอะแยะ
เดี๋ยวนะฮะน้องน้องนานา น้องนานารบกวนยืนอยู่ตรงนี้ได้ไหมครับ <laughs> อ๋อมันก็จะเป็นแบบ
เอฟเฟกต์หลายอย่าง
เอฟเฟกต์ให้หลายอย่างเฮ้ยนี่เก๋เก๋ เก๋จุ้ง
อ่า
อ่ะเราเข้าไปดูใหม่นะฮะอันนี้เมื่อกี้เอฟเฟกต์นี่ไหมฮะ Picture Effect
ใช่ครับ
Picture Effect ครับก็จะมีหลากหลายหูเก๋มาก
อ่าเป็น sepia นะครับ เป็น fisheye เป็นสเก็ต
มีสเก็ตอ่ามี fisheye sketch ก็มีเหมือนกัน
ครับ
โอเค
เรามายี่ห้อต่อไป
ต่อไปเลยดีกว่าอาจารย์
นะครับ ซัมซุงแกนทู
แกนทู
นะแกนทูก็ออกมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวสีชมพู
ฮะ อ๋อ pink pink อ๋ออ๋อ
เพิ่งจะออกส่วนใหญ่จะสีดำสีขาวเนี่ยที่ทิ้งทีนี้เราไปดูกล้องนะฮะกล้องของซัมซุงก็ค่อนข้างจะมีชื่ออยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าถ้าเรากดที่โหมดเนี่ยนะครับง่ายๆกดโหมดปั๊บ
ฮะ ครับ
อ่า
โอ้โห
แล้วเราดูให้ง่ายขึ้นคือเราจะดูอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมครับอ่าก็จะมีโหมดสำเร็จรูปสำหรับการถ่ายภาพต่างๆ
ฮะ มันเป็นเยอะมากนะอาจารย์
ที่เราดูให้ ง่ายๆก็ดูแบบนี้ฮะก็จะมี auto มีถ่ายหน้าสวยหน้าสวยก็เป็นพวก
อ่า
beauty shot ใช่ไหมครับ
beauty shot เนียนกิ๊บเลย
เออ ใช่ถ่ายภาพต่อเนื่องสำหรับถ่ายพวกกีฬานะฮะถ่ายกีฬา
ครับ
หรือถ่ายประเภท
พาโนรามา
พาโนรามาแล้วก็
ก็มี
ในกล้องตัวนี้ก็จะมี เอช ดี อาร์ เหมือนกันเห็นไหม
เหมือนกัน
Rich Tone เหมือนกัน ก็เรียกว่ามีซีนที่เอื้อประโยชน์ให้ถ่าย
อันนี้เป็นแบบสำเร็จรูป
หลาย ๆอย่างด้วยกัน ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ในความเป็นกล้อง
ครับ
แล้วก็ผมว่ารูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยเหมาะมากเลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบสีชมพูชมพูหน่อย
ใช่ แล้วนอกจากนี้เรายังสามารถถ้าถ้าเราพอเราเปลี่ยนหมวดหมวดต่างๆ
ครับ
แล้วก็มากดปุ่มเมนูนี้นะครับนี้กดปั๊บอ่าหน้าก็จะมีพวกสี
ครับ ตรงที่เป็นนี่ลูกศร อ๋อ sepia vintage
สีสันที่ให้เลือกนะครับ จะถ่ายเป็น sepia vintage สีสันสดใสก็แล้วแต่
Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story
สนับสนุนโดย photohut group ศูนย์จำหน่ายกล้องและสมาร์ทโฟน
Photo Story
ไอ คิว Octo นี้แบบคือปกติเนี่ยทั่วไปเนี่ย processor มันจะประมาณ quad core ใช่ไหม
Quad core อา
ตอนนี้ octa core
Octa core นี่มันจะล้ำหน่อยฮะ
แปด แปด core เลย
ฮะ แปด core
ครับ
อยู่ในเครื่องนี้
อยู่ในเครื่องนี้เรียกว่า speed เร็วมากๆชัวร์
อาจารย์ ใช่หรือเปล่า ชัวร์นะแปด core เลยเหรอ
ใช่ครับ
iMobile มีแปด core
ถูกต้อง
เจ๋ง
ทีนี้เรามาดูกล้องมันนะครับ
อ่าฮะ movie
Movie เรามาดูเอฟเฟกต์มันนะเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะมีเห็นไหมมีบีบหน้าให้แบน
effect
มีทำให้ตาโต มีปากใหญ่ เดี๋ยวเราอ่ะเราปากใหญ่นะครับ
ปากใหญ่ครับ
แล้วเราเราเปลี่ยนกล้องมาเป็นกล้องหน้า
อ่ะผมกล้องหน้าผมแพ้เนี่ย
อ่าเห็นไหมรู้สึกปากใหญ่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะมากเลย คือจริงๆก็ปากก็เอ่อ ปากผมปกตินะฮะแต่ว่าทำไมในนี้ผมปาก
ปากมันใหญ่อะ
ผมเบอร์เริ่มมากเลยอ่ะ เฮ้ยเก๋อ่ะ เจ๋งมากอยากจะบอกผมเองนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะมากจริงๆ <laughs> ปากผมเนี่ยนะครับก็ยังปกติอยู่นะฮะแต่ผ่านเอฟเฟกต์อันนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับปากบานไม่น่าเชื่อ
อ่ะ อ่ะเราเอฟเฟกต์อื่นบ้าง ปากจู
โอ้ปากจู
จมูกโตอ่ะจมูกโตดีกว่าจมูกโตจมูกโตอ่ะ
อาจมูกโตจมูกโต สวัสดีครับผมโน้ตอุดม แต้พานิชอย่าลืมไปดู เขามีเดี่ยวไปแล้วผมมีคู่แล้วกัน สนุกดีนะ
แล้วถ้าถ่ายเป็น movie มันก็จะเป็นอะไรที่มันสนุกสนานอ่า
เวลาเวลา อ่า แล้วผมไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตว่าที่เกิดมีกล้องมือถือที่เป็นกล้องวิดีโอแล้วปุ๊บมันมีโหมด
อ่า
effect movie ให้
ใช่ทำปากจูปากใหญ่
หน้าตอบ
จมูก หน้าตอบ
บีบหน้าอะไรได้แต่เนี่ยมันเป็นคือเทคโนโลยีนะฮะอาจารย์
เอฟ ใช่ครับ
เทคโนโลยีของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทุกวันนี้และอยู่ใน
ครับ
Photo Hitech สองพันสิบสี่ ของเรา
ถูกต้องครับ
อาจารย์ครับคือตอนนี้ผมว่านะคนเราดูภาพจะอยู่ในโทรศัพท์มือถืออยู่ในกล้องอย่างเดียว
มีเป็นพันๆรูปเลย
เออ
แต่เราไม่รู้จะเอาออกมายังไง
ถูกอาจารย์
ปริ้นรูป แล้วปริ้นแบบง่ายด้วยไฮเทคด้วย
อยากเก็บ จริงเหรอฮะจริงเหรออาจารย์
ไม่ต้องใช้สายใช้ Wi-Fi ใช้แอปปริ้นเลยสั่งปริ้นด้วยตัวเอง
คือไม่ต้องยุ่งยากพอเวลาเรานึกว่าเราจะปริ้นรูปปุ๊บรู้สึกว่าโอ้โหหลายอย่างเหลือเกินอันนี้ง่ายขึ้นเหรอ
ถูกต้อง ง่ายเลย
ตรงไหนอาจารย์ตรงไหน
ตามไปดูเลยครับ
ไปไปดูอาจารย์ โอ้โห อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเขาเรียกว่า Kodak Picture Kiosk ก็สามารถปริ้นคือมือถือเราถ่ายรูปมาเนี่ยแล้วก็ปริ้นได้เลยนะครับสมมุติว่าเรานี่ไง
ง่าย
Kodak from Smartphone เนี่ย
Wi-Fi อ่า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 นี่ครับ
Wi-Fi เราอ่าพิมพ์แบบง่ายๆตั้งพิมพ์อย่างสมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟน
แล้วทีนี้สมาร์ทโฟนเราอย่างวันนี้ผมใช้ อาร์ วัน นะของ Oppo เราก็จะต้องมีแอปพลิเคชัน
ครับ
ซึ่งเราก็ไปโหลดมาจาก Play Store หรือ iOS ก็จะเป็นพวก
อ่า
App Store
App Store กับ
นะฮะ
Play Store
Play Store ได้เลยนะครับ
อ่า
ก็จะเป็น Kodak
ครับ อ๋อโกดากมีเหมือนกัน
นะ Kodak Picture Kiosk
iOS หรือว่า Android
มีหมดครับ
มีหมด
อ่าสมมติอันนี้เราเป็นเราเป็น Android แล้ว
ครับ Android ไปคือถ้าเกิดเจอเครื่องนี้ก็ปุ๊บแล้วไปก็ปริ้นได้เลยนะ
ถูกต้องครับทีนี้ผมเลือก Camera นะที่นะครับ
ครับ
แล้วเราก็เลือกสักรูปหนึ่งสมมติว่า
อ่าหนึ่งรูปมา ตอนนี้ก็รออยู่ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับกำลังปริ้นรูปอยู่
คัดลอกอยู่นะฮะกำลังคัดลอกอยู่นะฮะ
นี่มา
มาแล้วอย่างที่ผมบอกครับนะฮะว่า position <laughs> พูดแล้วเนี่ยจะดูไม่สุภาพแต่ดูเองกับสุภาพ <laughs> position ของอาจารย์ครับผม อุ้ยอาจารย์มีสาวแอบมองอ่ะ
อ่า
มีสาวแอบมองอาจารย์อยู่อ่ะ
นี่พอดีไปถ่ายที่แบบสามมิติไง
ครับแต่เหมือนนะ
อ่า อ่า
มันก็ได้เก็บเป็นภาพความทรงจำแล้วอย่างน้อยที่สุดครับก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าเราเคยไปที่นี่มา
อ่า อ่าถูกต้องครับถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับที่จะต้องไป
ผม ผมต้องขึ้นไปทีอาจารย์นะครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันผมว่าอาจารย์หนักกว่าผมเพราะว่า ทั้งหมดเนี่ยสาวๆเนี่ยแหลมหมดเลยอ่ะอาจารย์แล้วอาจารย์จะให้คะแนนใครอ่ะ
นั่นเองเพราะกรรมแต่กรรมการมีหลายท่านครับช่วยกันดู
ครับ ช่วยกันดูที่
ไปพบกับการประกวด
ถูกต้อง แล้ว
Miss Photo Hitech สองพันสิบสี่ ครับ
ใช่แล้วครับนะฮะไปเลยครับป่ะอาจารย์เดี๋ยวผมขอตัวนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผม
Photo Story
สนับสนุนโดย แบตเตอรี่คอมมี่ ขุมพลังที่โปรกล้องเลือกใช้
ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่นะฮะการประกวดครับ Miss Photo Hitech สองพันสิบสี่ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์แห่งนี้แต่ถ้าเกิดใครที่สงสัยนะครับว่า ทำไม เวทีของเราถึงเป็นสีเขียว หลายคนอาจจะตกใจว่าทำไมการประกวดไม่มีการตกแต่งเวทีสวยงามอะไรเยอะแยะมากมายเหรอหรืออะไรก็แล้วแต่เปล่าครับทุกคนจะได้ยินคำว่า green screen green screen ก็คือแบบนี้ที่เป็นสีเขียวทั้งหมดเลย แล้วมีคนมายืนอยู่ข้างหลังเป็นกราฟิกฉะนั้นครับผมอยากจะให้ทุกคนนะฮะปรบมือดังๆนะครับต้อนรับนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ผู้เข้ารอบในการประกวด Miss Photo Hitech สองพันสิบสี่ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เอาละครับคนต่อมาครับ เหมือนเดิมเนาะปรบมือให้เขาหน่อยกำลังใจเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขอปรบมือให้กับน้องจิ๊บครับหมายเลขยี่สิบห้าฮะ
กรุงเอ๋ยกรุงศรีอยุธยา ทัศนาปูชนียสถาน อินราชัน
หมายเลขสิบแปดนะฮะน้องนานาหน่อยครับผมขอเสียงปรบมือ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  คนต่อไปเขาชื่อว่าเดมี่ขอเสียงปรบมือให้กับเดมี่ครับหมายเลขสามสิบสามเลยฮะ อย่าช้าดีกว่า ขอเสียงปรบมือครับให้กับน้องบูครับหมายเลขยี่สิบหกครับเชิญเลยครับ
Oh, Mickey, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, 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 Mickey, hey, hey. Oh, Mickey, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, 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 Mickey.
<laughs>